เปิดช็อตจดจำทั้งชีวิต ต๊ะนารากร เผยภาพวินาทีสุดท้ายก่อนปิดช่องไอทีวี จากกรณีข่าวสามมิติเปิดคลิปบันทึกประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวีหนึ่งในผู้ถือหุ้นร้องให้ตรวจสอบข้อมูลไม่ตรงกับเอกสาร โดยคลิปดังกล่าวมีรายงานว่า ได้มีการลบไฟล์ออกภายหลังแต่หนึ่งในผู้ถือหุ้นไอทีวีที่มีสิทธิ์เข้าฟังได้บันทึกเอาไว้ ซึ่งถือเป็นหลักฐานสำคัญในการเปิดโปงเบื้องหลังขบวนการฟื้นไอทีวีเป็นสื่อก่อนผลคดี และล่าสุดผู้ประกาศข่าวดังอย่าง ต๊ะนารากร ทนไม่ไหวขอตอบด้วยภาพเปิดช็อตจดจำทั้งชีวิต วินาทีที่ช่องไอทีวียุติการออกอากาศ โดยเธอนั้นได้เผยภาพช่วงวินาทีสุดท้ายที่ทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวก่อนปิดช่องไอทีวี โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า เจอคำถามเรื่องไอทีวีทั้งวันขอตอบเป็นภาพละกันในภาพที่สามคือเหตุผลที่สปน.สั่งให้ไอทีวียุติการออกอากาศภายในเวลาเที่ยงคืนวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาพที่หนึ่งอ่านข่าวฮอตนิวส์เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นรายการสุดท้ายที่อยู่ในผังรายการที่ได้ออกอากาศ ภาพที่สองเครดิตท้ายรายการพร้อมกับภาพผู้ชมที่ทยอยมาแสดงความเสียใจที่สถานี ภาพที่สามเหตุผลที่สปน.ใช้ในการยุติการออกอากาศของ ที ไอ ที วี ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย เช่น นักข่าวที่มีคุณภาพ ส่วนมากมาจาก ไอทีวี แหล่งฟูมฟัก นักข่าวคนอ่านข่าวนักวิเคราะห์ข่าวระดับคุณภาพของเมืองไทย ยังจำภาพนี้ได้ค่ะ เสียดายมาก ชอบมาก ข่าวรู้สึกได้ถึงความเที่ยงตรงแต่นั้นมาไม่เคยดูข่าวรายการ โทรทัศน์เลย